สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ อาจจะรับชมทาง YouTube ของสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้ก็แขกมาเยือนสนามแล้วก็ของสบายสบายเหมือนเดิมนะครับ ไม่ปิดนะครับ เพราะว่าสนามเราเป็นสนามโล่งนะครับ ไม่เหมือนสนามมวย ไม่เหมือนสนามทั่วไปที่มีแอร์มีอะไรนะครับโควิดเยอะนะครับ ก็ คนมาเยือนสนามเรา เยอะครับผม ดูตรงนี้สองสองอยู่นะครับ ตอนนี้ ตอนนี้สองสองครับ อ่ะ ออกกีฬากันหน่อยนะครับ ออกกำลังกายกันหน่อยมันๆนะครับผม ครับตอนนี้ก็จะมีน้องเขานะครับแล้วก็ป่า ครับมานี่ปึ๊บ นี่นะครับ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นป๋อง แล้วก็เบิ่ม ตัวเล็กนะฮะ แล้วก็พอเหมือนกัน ก็มีข้างนอกมีถ้วยด้วยนะครับถ้วย ถ้วยตัวนี้ประธานประธานประธานอยู่นู่นครับปิดแมสอยู่ครับ <laughs> ตามมานะครับผมอ่ะโอเค นะครับผมตอนนี้สองสองนะครับ
เจ้าเลือกแบบได้เปรียบด้วยเนี่ยบอกตรงๆ
ปลากบแกก็มาครับปลากบ เนี่ยสบายสบายครับผมเออนะครับผม
ผมเปียก ผมเปียกครับท่าน
<laughs> นะครับก็ ปลาโซนิกนะครับแล้วก็ตะไม้ตะทีนะครับ เหมือนเดิมครับผมข้างนอก นะครับผมช่วงนี้ช่วงโควิดเป็นไหนมาไหนก็ยากลำบากนะครับผม
เพิ่นว่าเพิ่นเสิร์ฟให้เสิร์ฟก็ได้
แล้วก็น้องเขา
เจ้าคือว่าเอา
นับแต้มอยู่ครับ
ต่างคนต่างเสิร์ฟต่างคนต่างขาม
ตอนนี้สองสอง
เอาช่วงเขากับเหนือเปียก เขาเหนือเฮาอยู่แล้วเขาช่องอ่ะ
โอเคครับ พาวครับอืม
เออก็นั่นละแพ้นั่นน่ะได้อยู่
สุดยอดครับ โอเคแล้วครับ
เพิ่นว่าเขาช่วงเขาเอาเจ้า
สองสองมาดูกันนะครับผม
ลูกช่วงเขากันนั่นแล้ว
หลังสงกรานต์มาแล้วครับช่วงนี้โควิดต่างจังหวัดก็เยอะครับกรุงเทพก็เยอะ โอเคครับผม ที่แรกผ่านไปนะครับเปลี่ยนแผลใหม่ อ่าไม่รู้จะใช้แผลยังไงครับผม ไม่แสตีนะไม่นะสามตีเนาะมีแผลตอนนี้ก็เปลี่ยนทิศทางนะครับ ปึ๊บเสือแปรนะครับ ข้ามฟรี โอเคครับผม อันนี้ เกมอะไรเนี่ยจักแต้มเนี่ยสิบสามสิบเอ็ด สิบเอ็ด อ๋อเกมสิบเอ็ดแต้มนะครับ ไม่มีนิ้วครับผม
สนามมัน แต่ให้ใช่ป่ะล่ะ นี่ส่งแต่มาล่ะ
ปึ๊บ นิดเดียวครับผม ช่วงนี้ช่วงโควิดนะครับไปไหนมาไหนก็ยากลำบากนะครับอย่าลืมปิดแมสด้วยนะครับผมต่างจังหวัดก็เยอะกรุงเทพก็เยอะนะครับผม เราอยู่กรุงเทพแล้วก็สบายครับเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ที่อับนะครับเราอยู่ในที่โล่งนะครับผม แล้วก็มีเครื่องวัดอุณหภูมินะครับ อ่าโอเคงั้นมาดูกันคู่นี้นะครับสองสอง
เม็ดสองเม็ด
คู่นี้เล่นกันอยู่ โรงงานโค้กกับโรงงานเอสนะครับ อืม
พม่าไม่
ปึ๊บไปแล้วครับผม
แต่ให้ แต่ว่าเขาเสิร์ฟยังไง ไอ้เม็ดสองเม็ดน่ะพม่าถนัด ใช่ป่ะก็เสิร์ฟไปเขาอะไรอ่ะ ไม่ได้รับขาแล้ว
แต้มเท่าไหร่
รับหัวเขาอ่ะ
อ๋อหนึ่งหนึ่ง
ขนาด
นี่ละยิงมาเตะ โอ้
ไอ้เก่งเนี่ย
ได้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 
สองเม็ด
อืม
ข้ามหัวได้ไหมล่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บโอ้เหนียวได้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 
ได้ไหมล่ะ นู่นล่ะ
อ่ะ
เวลาเสิร์ฟทีอ่ะ
เฮ้ยตวด <laughs> ทนายอย่าเอาขี้โผมาน้ำเด้อ
แพ้หนาทำไม ห้าห้า
นะ
ห้าห้า พม่า
สองนะครับอ่ะซันแบ็กโอ้ซันแบ็กดี ซันแบ็กดีเนาะ เฮ้ยแล้วนายเอกเนาะ ปาด โอ้ฮักกับปาดดีตัวนี้ นะ วะเบิ่มมาบ่ดีปองมาดีกว่า เนี่ยอย่าอย่าอ้วกนะ <laughs> หาอ้วกนะ สวย เออ เก็บโอ้ยโดดแป๊กแล้วได้นะแป๊กแล้ว โอ้ย หน่อยเดียวหน่อยเดียวหน่อยเดียว โอ้เป็นยังสบายสบาย ผมเป็นยังสบายสบาย สไตล์เรา ออกครับ
เหยียบมุมพอดีเลยเนี่ย
เสียมุมได้บอกพี่
ลงเหลี่ยม
มันอยู่มองพี่มันมันเฉียดมากมึงนี่ใบไม้มันหล่น ยิงเสร็จยิงเสร็จปังยิงเสร็จ เออนานนานละเห็นบอลล่ะ เก็บ ดี ลง ลงอยู่บ่ข้าง <laughs> ตอนนี้ก็สองสองนะครับเป็นป่าแกกับ น้องเขาแล้วก็ตอนนี้เป็นปองกับเบิ้มนะครับ หุ่นสูสีกันนะครับผม ก็เตะ อ่า อ่าไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรไปผมไม่ยังไม่ยังแก้ตัวไหมแก้ตัวไหม ออกครับผม เสิร์ฟแปรนะครับข้ามฟรีสไตล์นะครับผม อ่าสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมครับผม อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมใน YouTube ของสบายสบายนะครับทุกคนชอบตะกร้อนะครับผม ตอนนี้ก็โอ้โห ครับคน ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยทำกับข้าวเลยครับผมก็ดูตะกร้อไปก่อนนะครับผม ก็ดูกันเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับผม อ่าเรื่อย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 เปื่อยครับ <laughs> โอเค
อย่างไง ใช่
ตอนนี้ขานอกก็มีนะครับตอนนี้ขานอกก็มีนะครับผม ก็
ก็อย่างนี้
ไม่ เดี๋ยว เอาละครับผมมา เนี่ยโอ้หลังเท้าเกาะ
พวง
ลุกปุ๊บอืม อ่า ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้เพราะอ่าอ่า
ศูนย์หนึ่งห้า
อืม ไม่ได้ไม่ได้ครับไม่ได้ไม่ได้ลูกนี้ลูกนี้
แปดศูนย์สอง
ลูกนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าเอาโดด อืม
สามหนึ่งห้าสอง
เพราะว่าเพราะว่าโดดนี่โดดนี่ อ่าโอเคโอเคครับ
เฮ้ยพิษ
คุยกันเอาครับคุยกันเอาลูกโดดลูกแรกนะครับห้ามเด็ดขาดห้ามโดดนะครับ
ไม่ได้พิษ
ยืมก่อนร้อย
สาม
อ๋อครับผม
ห้าหนึ่งสอง
ฮะ
สามห้าหนึ่งสอง
เดี๋ยวนะครับผม
อะไร
อ่าอ่าโอเคโอเคจบข่าวครับผม
สามห้าหนึ่งสอง
อ่าโอเคเริ่มใหม่ก็ได้ครับผม
อะไรอะไรเอา
ศูนย์หนึ่งห้า
อ่าสามต่อสองครับผม
แปดศูนย์สอง
ไม่เป็นไรครับง่ายๆสบายสบายครับ
สามห้า
สามห้า
อ๋อครับ
หนึ่งสอง
สองอันนี้ถือว่า
อืม
แต่กี้กูกดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
เฮ้ยมั่วเปล่า แต่ก็ติดไปร้อยหนึ่งนะ
เอ้ามันออกได้เมื่อกี้นี่
ผมจ่ายเขาแล้วเขาหกร้อย
อุ้ย
ตะกี้มันพอดีแหละปายศยืมไปร้อยหนึ่งเย็ดเก้กูไม่กล้าเล่นเลยนะ
อ่าอ่า โอ้ยเดี๋ยวเปิดกล้องให้ไหมวะ
อะไรหยุดไปแล้ว
ตอนนี้ก็สี่ต่อสามนะครับแต้มไม่ห่างกันนะครับผม ก็เตะ โอ้ อะไรครับ ซันแบ็กมาเรียบร้อย
เอาเพื่อนกลับแล้วครับผม
ยึบแก้ครับปึ๊บอ่าเรียบร้อยครับผม ก็พอได้ครับผม สบายสบายสไตล์เรานะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ปึ๊บอ๋อครับผม อ๋อครับผมดูในโทรศัพท์ เช็คเบอร์เมื่อกี้เบอร์ในโทรศัพท์นี่ออกเลย อ่าลงครับ มาป๋องก็เสิร์ฟดีนะวะ สอนสอนหน่อยเด้อสอนไอ้เนี่ย ลูกเสิร์ฟนะ ตอนนี้ห้าห้านะครับขำๆนะครับ ขำๆห้าห้า เอิบ เปิบ เรียบร้อยเออนะครับ เรียบร้อยนะครับผม เต็มไม่ค้างนะ โอเคครับ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ อ่า ดูต่อไปครับเรื่อยๆ เออ ดีดีดี
บอกว่าบอกว่ามันจะไปกวนเขา รอไผ่รอมันเลย
เจ็ดต่อห้านะครับอ่า เสียครับ แปดต่อห้าแล้วครับ อืมเดี๋ยวนะครับ เก้าต่อห้าแล้วครับผม
ถอยเพิ่นเนี้ยนั่นน่ะไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวหุ่นเดี๋ยวหุ่นเดี๋ยวหุ่นเพิ่นที่รถเบิ่งรถนี่ <laughs> ตัวนี้เกมสิบเอ็ดเก้าต่อห้านะครับ เดี๋ยวนะครับ สิบต่อห้านะครับ แต้มเดียวนะครับผม อ่า แต้มเดียวนะครับ ผ่านไม่ผ่าน ได้ไม่ได้ จบเกมไหมครับจบเกมไหมครับ จบเกมเรื่อยๆนะครับจบเกมก็คือเรียบร้อยเลย เออจบเกมไหมครับจบเกมไหม จบเกมไหมโอ้โหนิดเดียวครับผม เอ้ยนิดเดียว นิดเดียวนิดเดียว อ่ะไม่เป็นไรครับผมแต้มล็อกสิบเอ็ดแต้มนะครับ ห้าต่อสิบไป อืมปึ๊บ ปึ๊บโอ้ปองเตะลูกนี้สุดยอดครับผม อ่ะสิบต่อห้า เกมสิบเอ็ดนะครับไม่มีนิว อ่าสิบต่อห้าแต่เกมไม่เกม ปึ๊บ เกมไม่เกมเกมไม่เกม อ้าวเกมครับผมเรียบร้อยเตะออกนะครับผม โอเคครับผม อ่า <laughs> ครับผมคนที่ชอบตะกร้อนะครับ อย่าลืมกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดกระดิ่งติ๊งด้วยนะครับผมสบายสบายสไตล์เราเหมือนเดิมครับผม โอเคครับผมสวัสดีครับ